โดยเป็นความศรัทธาความตั้งใจของนางสาว
มาชมบรรยากาศวันทำบุญนะครับ ที่วัดบางพลีใหญ่กลางคร
ธนนาถธรรมบัวรและก็นายอำนาจธรรมบวรนะครับร่วมกันสองแรงแข่งขัน
บ นะครับ ก็มาแล้วครับชมบรรยากาศนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้พระด้วยกันนะครับ
ก่อน มามามาแล้วไม่ให้เสียเวลามาแล้วไม่ให้เสียราคา
เข้าไปไหว้พระนอนด้วยกันนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนมาชม
มาแล้วไม่ให้เสียโอกาสนะครับใช้โอกาสกัน
หัวใจพระนอนด้วยนะครับ
ใครจะร่วมบุญนะครับเอาเชิญจ้าต่อแถวเลยจ้า
ไปไหว้ท่านก่อนนะครับ ถึงหน้าประตูนะครับ
คนละก็ทีเดียวเจ้าเอ๋ย
มีช่างหัวมันนะครับ
เออครับขอคนละทีเดียวเจ้าค่ะ
บรรยากาศภายนอกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เข้ามาไหว้นะครับ
แบงค์แดงอยู่ไหน
กับหลานสาวครับ
แบงค์ยี่สิบมีไหม
ผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ วันนี้เป็นเป็นวัน วัน อาสาฬหบูชานะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน เข้าพรรษานะครับ ผู้คนก็ เนืองแน่นนะครับเพราะว่าก็จะมากัน ทยอยทยอยกันมาแล้วก็ออกไปด้านหลังนะครับ ขึ้นไปไหว้ หัวใจพระนอนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ จะพา พี่น้องทุกคนขึ้นไปนะครับญาติพี่น้องเอ่อพา เพื่อนๆพ้องน้องพี่นะครับ มารับชมนะครับ วันนี้ นะครับตอนนี้ดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่ครับ
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปข้างหน้านั่นแหละเดินไปใส่ตู้เร็วๆนี่ไงตู้นี่
ไหว้พระเสร็จก็จะ อ้อมไปด้านหลังนะครับอ้อมไปด้านพระเศียรนะครับพระเศียร
เออ
ภาษาพระนะครับ เราเราก็ใช้ไม่ค่อยไม่ ไม่ค่อยถูกนะครับบริจาคก่อนนะครับ เราจะเดินอ้อมไปทางทางด้านศีรษะนะท่านท่านพระเศียรท่านนะครับ เข้าไปไหว้หัวใจนะครับ วันนี้ หัวใจ ของพระนอนนะครับ อ้อมไปด้านหลังนะครับ จะมี ทางด้านศีรษะนะครับ มันมีนี่ครับ เซียมซีนะครับเซียมซีอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ครับพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะผม ใบเซียมซีนะผมที่ มาใส่บาตรก่อนนะครับ ใส่บาตรเหรียญประจำวันเกิดนะครับใส่ทุกวันไปเลยนะครับใส่รวมไปเลยนั่นแหละ ใส่ไปเลย ต้องนับดอกใส่ไปเลยก็จะนับก่อน <laughs> กลัวกลัวตังค์ไม่พอนะครับกลัวตังค์ไม่พอ ใส่บาตรไปเรื่อยครับใส่บาตรเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องนับไม่ต้องนับครับ ครบนะครับ กลัวไม่ครบครับ <laughs>
พอไหม
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับใส่บาตรนะครับ
เหลือเหรอเหลือก็ใส่กลับไป
พาหลานสาวมาทำบุญด้วยวันนี้
เออใช่ใช่ อ่าใส่กลับไปพร้อมกันเลย เราใส่เข้าไป อ่าเดินใส่ไป
ใส่บาตรเสร็จก็จะเข้าไปชมหัวใจของพระนอนนะครับ
อืม ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อืม ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เข้าไป หยอดตู้บริจาคตรงนั้นอีกทีนึงนะครับผม ก็จะเข้าไป
รูปนะผม ของพระนอนนะครับนี่ครับ
นี่ครับหยอดตู้บริจาคนี้นะครับผม
มาหยอดตู้เสร็จแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ
ก็เดินตามไปเลยนี่ครับครับ
มันจะมีทางเข้าลงไปตรงนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับป้ายมีแต่ป้ายบอกอยู่นะครับเพื่อน เดินลงมาเลยเนี่ยครับ ชั้นที่สี่นะครับ ขึ้นไปก่อนนี่ชั้นที่หนึ่งนะครับนี่นะครับผม ชั้นที่หนึ่งในระหว่างชั้นนี้ก็จะมี รูปพระเกจิต่างๆรูป ฝาผนังนะผม วาดภาพไว้ติดตามฝาผนังนะครับรับชมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ครับ เราก็เดินต่อไปนะครับ วนเข้าไปทางนี้นะผม มีผู้คนเข้าไปนี่ ชั้นที่สองนะครับ อืม นี่ครับ ระหว่างชั้นนี้ก็จะมี กิจกรรมฝาผนังนะ ทั้งร่วมสมัยทั้ง
จับราวบันไดด้วยราวบันไดมันเอียง
รุ่นสมัยนะ ชั้นที่สองเพื่อนๆนะผม ก็จะมีคานไม้สำหรับมุดอยู่นะครับนี่ครับ เพราะว่าต่อไปจะเป็นเป็นไม้ ปูนค้ำนะผม ชั้นที่สองนะครับนี่ก็ ระหว่างระหว่างชั้นก็มีอย่างเงี้ยผมมีมีกิจกรรมฝาผนังนะครับผม นี่ชั้นที่สามนะครับ ก็จะมี นั่งนั่งสมาธินะครับผม ผมก็จะนั่งกราบไหว้นี่สักระยะหนึ่งนะ ไหว้ก่อนแล้วก็หันหลังกลับมานะครับ นี่ก็คือจะเป็นชั้นที่สี่นะครับ มองไปจะเห็นหัวใจอยู่นะครับ
ขึ้นไป
ก็มุดตรงนี้ครับมุดตรงนี้ลงไปแล้วก็ขึ้นนะครับ
ก้มสิต้องก้มสิ
ก้มหัวลงก่อนนะครับ
มันต้องก้มหลบเนี่ย
ก็จะขึ้นไปเออเนี่ยผมมุดตรงนี้แหละครับมุดเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ชั้นสุดท้าย ก็จะมี ผู้คนมากมายนะครับ ทยอยทยอยขึ้นมานะครับ วันนี้ครับจะเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับคือหัวใจของ พระนอนนะครับ นี่หัวใจของพระนอนนะครับ ผม อยู่ด้านนี้ผมนั้นอยู่ทรวงอกผม แล้วก็นี่พวกเป็นอวัยวะภายในนะผม ซึ่งเราเป็น เรียกไม่ถูกนะครับ เป็นมันเป็นราชาศัพท์เป็นศัพท์เฉพาะ พระองค์ท่านนะครับเนี่ยผมเปลี่ยนตากล้องนะครับ ตากล้องได้ถ่ายให้ตานะครับ ตาก็จะ ปิดทองหน่อยนะผม ขึ้นมาหลายครั้งขึ้นมาอยู่สองถึงสามครั้งนะครับ แต่ไม่ไม่เคยถ่ายนะครับ มาครั้งนี้ก็เลยถ่ายนะครับ ถ่ายแล้วก็ปิดทองด้วยนะครับผมทำให้ครบพิธีนะครับ ครับผม มีผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศครับ ปิดทองนะครับอวัยวะภายในนะผมอธิษฐานก็ ไม่ให้เก็บไม่ป่วยไม่ให้ สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับผม ไม่เก็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นเองนะผม
ถ่ายมือตะมุง
ก็หลังจากปิดทองเสร็จแล้วก็จะ
ถ่าย
ไปปิดทองพระพุทธรูปทีหนึ่งนะผมติดให้ครบสามแผ่นก่อนนะผม ระหว่างหัวใจ นะผมระหว่างอวัยวะ ลำไส้ต่างๆนะผม เสร็จแล้วนะครับ
ใส่หน้าตาเนี่ย
ถังขยะทิ้งนะผม ก็จะไปติดที่ไหนอีก พระพุทธรูปนะผมพระพุทธรูปก็มีหลายองค์นะครับอยู่ในชั้นนี้นะผม มีหลายๆองค์นะผม
พอ
ไหว้เยอะเลย
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ
<laughs> ไหว้ไม่ได้นับนะผม <laughs> เอาเอาเอาให้เอาให้สะใจเลยนะผม มาขอพรท่านนะครับ ไม่ให้เก็บไม่ให้ป่วย เรื่องรุ่งเรืองอามาตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตากล้องแล้วนะผม
มือมันมือมัน
คุณหลานทำบ้างนะ คุณหลานก็อยากทำนะผม จะปิดทองเหมือนกันนะผม ดูได้หลายมุมนะครับ เพื่อนดูได้หลายมุมครับดูได้หลายมุมนะครับ คุณหลานก็จะไปทำบ้างนะผม เห็นเขาแปะเหรียญก็อยากไปแปะเหรียญไปหยอดเหรียญนะครับนะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเพื่อน
ไม่ถึงแปะเฉยๆแปะเออแปะไว้เฉย
นะผม อืมเขาแปะเหรียญเฉยๆเขาไม่ได้ตั้งเหรียญนะผมจะไปตั้งเหรียญเออแปะไว้นะโอเค แล้วก็ปิดทองนะครับ ถ่ายให้ดูเยอะๆครับ ผมเองก็ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นมาหลายครั้งแต่ ไม่กล้าถ่ายนะครับผม นี่เป็นรูปหัวใจนะเนี่ยหัวหัวใจของอ่า ของพระนอนนี่นะครับผม